อ่ะเรามาดูแนวข้อสอบกันนะลูกวิชานี้นะครับก็คือวิชาการบัญชีเบื้องต้นนะลูกอาจารย์เขียนตรงกลางเลย นะ อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูในตัวของเนื้อหานะครับอาจารย์เนี่ยก็อยากจะให้พวกเรา <coughs> โอ้โห เสียงไปไหนเนี่ยนะอาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ดู กระบวนการในการ คือเรียกว่าเวลาเราอ่านหนังสือนะลูกเวลาเราอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบในวิชาบัญชีเบื้องต้นเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยได้ดูเรียงตามลำดับ นะครับของข้อมูลนะครับข้อมูลในธุรกิจให้บริการหรือที่อาจารย์สอนไปเนี่ยจะประกอบ ด้วยข้อมูลทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับตามความหมายของการจัดทำบัญชีเลยนะลูกคือกลุ่มแรกเนี่ยก็คือในส่วนของการรวบรวมข้อมูล อันที่สอง บันทึกข้อมูล อันที่สามจำแนกข้อมูล และสุดท้ายครับสรุปผลเพื่อเอาไปใช้ตีความอะไรก็ว่าไป นะครับ นะบันทึกจำแนกสรุปผลวิเคราะห์อะไรก็ว่าไปนะแต่อาจารย์สอนพวกเราเนี่ยตาม step เลยก็คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องการรวบรวมข้อมูลก่อน คือเราเนี่ยจะเอาข้อมูลเนี่ยมาทำการบันทึกบัญชีนะครับ อาจารย์ก็เลยให้พวกเราเนี่ยทำการรวบรวมข้อมูลก่อนอาจารย์ก็ได้สอนพวกเราไปถึง องค์ประกอบของกิจการใช่ไหมครับก็จะประกอบไปด้วย A เท่ากับ L บวก โอ อี A คือสินทรัพย์ใช่ไหมโลก นะสินทรัพย์ เท่ากับ หนี้สิน บวกทุน อ่าโอเคนี่คือ concept ที่เราเรียนกันไปนะครับทีนี้ตอนที่อาจารย์สอนพวกเราเนี่ยนะครับในข้อสอบมีแน่นอนลูกก็คือในส่วนของ อ่าประเภทของสินทรัพย์ประเภทของหนี้สิน นะครับอย่างที่อาจารย์เคยสอนพวกเราไปสินทรัพย์ก็จะประกอบไปด้วยสองกลุ่มใช่ไหมลูก อ่า หนี้สินก็จะประกอบไปด้วยสองกลุ่ม นะครับ สินทรัพย์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนถูกต้องไหมลูก หมุนเวียน กับไม่หมุน เข้าใจไหมอาจารย์เขียนหมุนกับไม่หมุนเราเข้าใจเนาะ นะครับหมุนกับไม่หมุน อ่าเราเข้าใจนะลูก หนี้สินก็เหมือนกันนะครับก็เป็นหนี้สินแบบหมุนเวียน และหนี้สินแบบไม่หมุนเวียน ในข้อสอบเนี่ยเขาก็จะมีชื่อบัญชีมาให้ นะครับและให้เราเนี่ย ดำเนินการตอบให้ถูกต้องว่า รายการนี้เป็นหมุนเวียนไม่หมุนเวียนนะครับ นึกออกไหมนึกออกไหมอ่ะ บัญชีเช่นบัญชีเจ้าหนี้เนี่ยเป็นบัญชี ประเภท ใดอ่ะก็จะมีสินทรัพย์หมุนเวียนหนี้สินไม่หมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ตอบให้มันถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นถูกต้องไหมลูก <laughs> ตามที่ ตามที่มันควรจะเป็นนะว่ามันอยู่ในส่วน เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ในหมวดหมู่ใด นะครับ อ่ะโอเคนะทีนี้ในการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยได้ ได้แบบว่ากลับไปดู ทบทวนมามากๆเลยเพราะในข้อสอบออกเยอะมากเลยนั่นคือเรื่องของรายการค้านะครับ รายการค้าเนี่ยออกข้อสอบเยอะมากถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะก็จำไม่ผิดหรอกเพราะว่าก็จดมานะครับ รายการค้าก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในข้อสอบที่เป็นลักษณะของรายการค้าเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ นะครับ นะ จะมีอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่ง จะเป็นลักษณะของการถามจะมีเหตุการณ์มาให้นะครับและให้เราเนี่ยทำการวิเคราะห์ นะครับก็จะมีเหตุการณ์ให้เราทำการ วิเคราะห์ นะครับเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับ กิจการ มาให้เราทำการวิเคราะห์สินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์ลดนึกออกไหมโลก นะครับ A บวก A ลบนะครับว่าไอเหตุการณ์เนี้ยนะครับสมมติเรามีเหตุการณ์มาให้เด็กๆนะ และให้เด็กๆทำการวิเคราะห์นะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็น A บวก A ลบนึกออกไหมโลกอ่าสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์ลดหรือว่า L บวก L ลบนี่หรือว่า โอ อี บวกหรือ โอ อี ลบนะ อันนี้เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์มาให้และให้เราทำการวิเคราะห์ให้ถูกต้องนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ประเภทใดนะครับอันนี้คือลักษณะของข้อสอบอันที่หนึ่ง ข้อสอบอันที่สองนะครับจะมี การวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับแล้วให้เราเป็นการตอบว่าการวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยเป็นมาจากเหตุการณ์ใดนะครับ เช่นสินทรัพย์เพิ่ม หนี้สินเพิ่ม เกิดจากเหตุการณ์ใดเนี่ยหรอไหมสินทรัพย์เพิ่มหนี้สินเพิ่ม เกิดจากเหตุการณ์ใดประมาณแบบนี้นะครับเราก็เลือกเหตุการณ์ที่คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่าแล้วเราก็ ตอบให้มันถูกต้องโอเคไหมอ่ะทีนี้พอพูดถึงเหตุการณ์แล้วพูดถึงการวิเคราะห์ นะครับไอ้เรื่องตรงนี้เนี่ยนะครับเรื่องทั้งหมดนี้นะครับเราเรียกว่าการวิเคราะห์รายการค้า เราเรียกว่าการวิเคราะห์รายการค้า ทีนี้การวิเคราะห์รายการค้าเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ มันจะมีความสำคัญกับพวกเรามากเลยก็คือเรื่องของเดบิตกับเครดิตนะครับ ก็จะมีเรื่องของเดบิตกับเครดิตนะครับ ดี อาร์ ซี อาร์ อ่า สินทรัพย์เพิ่ม L เพิ่ม โอ อี เพิ่มนะครับสินทรัพย์ลด L ลด โอ อี ลบ R จากการวิเคราะห์รายการค้าจึงสู่ขั้นตอนของการกำหนดด้านของการบันทึกบัญชี นะครับ อ่ามันจะมาเรื่องนี้ทันที อันนี้เริ่มประมาณบทที่สามแล้วมั้งนะบทประมาณบทที่สามเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีลูก เวลาเราบันทึกบัญชีเนี่ยมันจะกำหนดด้านเดบิตเครดิตใช่ไหมลูกเดบิตเครดิตเดบิตเครดิตอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นการบันทึกบัญชีเนี่ยอยากที่พวกเราได้ทบทวนแบบ มากๆเลยเพราะว่าข้อสอบออกเยอะ นะครับออกเยอะจริงๆอันนี้อาจารย์การันตีเลยว่ามันออกเยอะ นะครับดังนั้นเราก็ต้องอย่าลืมไปทบทวนมาว่ารายการไหน นะครับเดบิตรายการไหนเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้การบันทึกบัญชีนะครับเราก็จะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป ซึ่งในสมุดรายวันทั่วไปเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับรายวันเลยนะลูกน่าจะถามถึง ประเภทมากกว่านะครับ นะน่าจะถามถึงลักษณะหรือองค์ประกอบของสมุดรายวันเล่มนั้นมากกว่าแต่ส่วนมากเนี่ยจุดที่เน้นเนี่ยก็คือจุดเดบิตเครดิตเนี่ยอยากให้พวกเรากลับไปทบทวนตรงนี้ให้ได้มากๆเลยนะครับว่า ถ้ากิจการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดบิตอะไรเครดิตอะไรอันนี้จะออกข้อสอบเยอะมาก นะครับพอถัดจากรายวันรายวันก็ออกไม่เยอะหรอกลูกก็มันก็จะถามวนเดบิตเครดิตเนี่ยแหละ นะครับ พอรายวันเสร็จนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อมานะครับคือสมุดแยกประเภท สมุดแยกประเภทเนี่ยก็ไม่เยอะโลก ไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนของสมุดแยกประเภททั่วไปเลย นะครับในส่วนของข้อสอบก็เลยครูก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่ นะครับแต่จุดที่จะเน้นนะครับหลังจากนี้เลยลูกคือการสรุปผล จุดที่แบบเน้นมากๆเลยนะครับคือการสรุปผล อ่ะจุดที่แบบอาจารย์แบบว่าเฮ้ย เฮ้ยออกข้อสอบเยอะนะตอนแรกก็คิดว่าไม่เยอะนะแต่แต่ตัวที่เยอะมากกว่าคือเดบิตเครดิตฝั่งเนี้ยฝั่งนี้จะออกเนี่ยไอ้กลุ่มก้อนเนี้ยออกเยอะเดี๋ยวไอ้กลุ่มก้อนเนี้ยคือถ้าเราเข้าใจนะโอ้โห ข้อสอบประมาณประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะอยู่ฝั่งทางนี้หมด นะครับทีนี้กลับมาพูดถึงการสรุปผล อ่ะ กลับมาพูดถึงการสรุปผลเออการจำแนกรู้สึกจะมี อ๋อจะมีไอ้นี่ด้วยโลกการหายอดคงเหลือนิดนึงนะครับในการทำงบทดลองนะครับ นิดนิดนิดเดียวนะ นะครับ อ่ะให้เราไปดูงบทดลองว่า ในงบทดลองเนี่ยยอดคงเหลือเนี่ยให้เด็กๆไปดูยอดคงเหลือนะครับ นะครับยอดคงเหลือก็คือเช่นบัญชี เงินสดจะมียอดคงเหลืออยู่ด้านใดประมาณแบบนี้นะถ้าจะจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็จะประมาณแบบนี้นะครับไปดูยอดคงเหลือ นะครับจากงบทดลอง เพราะว่าเวลาเราทำแยกประเภทเสร็จจะหายอดคงเหลือใช่ไหมลูกแล้วก็ไปเขียนงบทดลอง นะครับ อ่ะทีนี้มาถึงจุดของการสรุปผล สรุปผลเนี่ยเราจะใช้กระดาษทำการใช่ไหมลูก กระดาษทำการเนี่ยข้อข้อดีเอ้ยไม่ใช่ข้อดี กระดาษทำการเนี่ย ข้อเสียของเราเนี่ยก็คือเราไม่ได้เรียนสดนึกออกไหมลูกเราเรียนจากคลิปนะครับดังนั้นตัวของกระดาษทำการเนี่ยเขาก็จะถามในลักษณะของ การใส่ข้อมูลหรือขั้นตอนในการทำกระดาษทำการมากกว่า นะครับเขาจะถามขั้นตอนซะเยอะนะครับเช่น บัญชีสินทรัพย์ต้องใส่ในช่องใดบ้างของกระดาษทำการนึกออกไหม บัญชีเจ้าหนี้อย่างเงี้ยอยู่ในกระดาษทำการเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ากิจการมีกำไรจะใส่ช่องใด ถ้ากิจการ ขาดทุนจะใส่ช่องใดอะไรประมาณแบบนี้นะครับเขาจะถามลักษณะของขั้นตอนมากกว่าแล้วก็อาจจะถามตัวของ ของรูปแบบของกระดาษทำการ นะ น่าจะถามเกี่ยวกับฟอร์มเล็กน้อย นะครับฟอร์มของกระดาษทำการนะครับว่าเออกระดาษทำการเนี่ยช่องนี้ใส่อะไรช่องนี้ใส่อะไรนะครับ จะถามประมาณแบบนี้ จะถามประมาณแบบนี้เนาะทีนี้ อีกส่วนหนึ่งที่ในข้อสอบพอมีเลยนะครับมีพอสมควรแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โห มหากาพย์มหาการเลยนะนั่นก็คือเรื่องของการปรับปรุงบัญชีโลก มีพอเป็นกระใสเส้นทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้เกรดสี่ นะ <laughs> ก็จะมีเรื่องของการปรับปรุงบัญชี อ่าเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่า อ่าทีนี้กระดาษทำการก่อน กระดาษทำการเนี่ยยาวไปถึงเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปปรับปรุงทีเดียวเลยแล้วกันนะครับกระดาษทำการเนี่ยมันจะยาวไปถึงเรื่องนี้ด้วยลูก นะครับ เรื่องที่หนึ่งที่ยาวมาจากกระดาษทำการนะ นั่นคือรายงานทางการเงิน นั่นคือรายงานทางการเงิน นะครับ นะรายงานทางการเงินที่มีผลต่อกิจการนะครับไม่ใช่มีผลสิรายงานทางการเงินที่กิจการต้องทำนะครับที่จะแสดงผลของการทำกิจการนะครับ จะมีอยู่สองตัวตัวที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่างบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุน ตัวที่สองนะครับเราเรียกว่างบแสดงฐานะการเงิน ประเด็นของตรงนี้นะลูกอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยได้ดูว่า งบกำไรขาดทุนเนี่ยทำขึ้นมาเพราะอะไร งบแสดงฐานะการเงินทำขึ้นมาเพราะอะไรนะครับอย่างเช่นงบกำไรขาดทุนแบบนี้เราทำงบกำไรขาดทุนเพื่อที่เราต้องการทราบ ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับ จะต้องการทราบผลการดำเนินงาน จะประกอบไปด้วย หมวด สี่ กับ ห้า นั่นก็คือรายได้กับค่าใช้จ่าย นะครับ จะอยู่ในงบกำไรขาดทุนแบบเนี้ย ข้อสอบจะถามถามแน่นอนว่า เราทำงบกำไรขาดทุนเพื่ออะไรนะครับ ข้อมูลที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะมีถามแน่นอน มีถามทุกปีลูก นะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ใช่เป็นปีโควิดที่ต้องถามปีอื่นก็ถามเหมือนกันนะครับต่อมางบแสดงฐานะการเงิน งบแสดงฐานะการเงินเนี่ยคืองบงบการเงินที่แสดงฐานะเดี๋ยวจำไว้เลยนะ ฐานะของกิจการนะครับก็จะประกอบไปด้วยสามหมวดคือหมวดหนึ่ง หมวดสอง และหมวดสาม นะครับแสดงฐานะฐานะเนี่ยเราดูฐานะทำไมลูก เราดูว่ากิจการของเรารวยหรือเปล่าจนหรือเปล่ามั่งคั่งยั่งยืนหรือเปล่า นะครับดูว่ารวยหรือจนนะครับ ก็จะดู ว่ากิจการของเราเนี่ย มี สินทรัพย์เยอะไหมมีหนี้สินเยอะไหมมีส่วนของเจ้าของเยอะหรือไม่นะครับนี่จึงเป็นที่มา ของตัว งบ แสดงฐานะการเงินนะจ๊ะ อ่าโอเคนะครับผม อันนี้จดเสร็จแล้วเนาะนะครับ <laughs> มันอาจจะงงหน่อยนะโอ้โหมันเยอะมากเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของอ่าตัวของ การปรับปรุงบัญชีนิดนึงนะครับการสรุปผลเนี่ยจะมีอยู่ step หนึ่งนะครับเรียกว่าการปรับปรุงบัญชี การปรับปรุงบัญชีเนี่ยที่อาจารย์ริชาร์ดสอนไปเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มของการปรับปรุงบัญชีไปทั้งหมดสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นการปรับปรุงในส่วนของ อ่าสินทรัพย์นะครับการปรับปรุงในส่วนของสินทรัพย์ นะครับการปรับปรุงสินทรัพย์เนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวที่หนึ่งนะครับที่เราเรียนไปคือวัสดุ สำนักงานใช้ไปหรือวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป นะครับ ตัวที่สองนะครับ ที่เราเรียนไปก็คือค่าเสื่อมราคา ตัวที่สามนะครับหนี้สงสัยจะสูญ อ่านี่คือ ที่เราได้เรียนกันไปนะครับทั้งหมดสามตัวออกข้อสอบ คละเคล้ากันไป คละเคล้ากันไปนะครับ อ่ะต่อมาอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือส่วนของ การปรับปรุงนะครับ รายได้และค่าใช้จ่ายที่อาจารย์ริชาเพิ่งสอนไปเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรายได้ ค้างรับ นะครับกับ ค่าใช้จ่าย ค้างจ่าย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ รายได้รับล่วงหน้านะครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะโลกนี่คือเนื้อหาทั้งหมดอ่าอย่าลืมการปิดบัญชีจ้า อีกนิดนึง <laughs> อย่าลืมการปิดบัญชีอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึง นะอ่ะโอเคครับนี่ก็คือข้อมูลนะครับของ การเรียนของพวกเราตลอดระยะเวลาทั้งเทอมนี้ นะครับ โอเคเนาะตลอดระยะเวลาทั้งเทอมนี้นะครับ